สวัสดีครับผมพี่น้องครับมาอีกแล้ว คลิปเนี่ยหมานเฮา พาพี่น้องมาใส่แงบ อีกคือเก่าครับผม ชึบ นี่แหละครับหมายเฮา มาใส่หลายเที่ยแล้วแถวนี้ วันนี้อากาศดีครับบ่หนาว คิดว่าน่าสิกบสิเข่าดีครับมาลองเบิ่ง แถวนี้แหละพี่น้องครับใส่ใหญ่ๆไป สิบสี่หลังคือเก่านี่น้ำขอนๆนี่ นี่ใส่คือกันครับนี่ น่าสิมีกบมานี่นี่ ไปทางพี่ครับ เอา ลองเบิ่งครับพี่น้องครับมาใส่หลายเที่ยแล้วล่ะไม้นี่ ทั้งใดทั้งบ่ได้ ติดตามกันเบิ่งครับผมสิคือบ่สำหรับคลิปนี้ ปลาสับปลาเข็งคือเก่า ใกล้สิปีใหม่แล้วหากบไว้กินก่อนพี่น้องครับ ก่อนสิหยุดยาวๆติดตามครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ อยู่ในสาง หลังหนึ่งอยู่มุมพุ่น พุ่นใส่ยายมานำทางครับผม กระจายความเสี่ยงจักหน่อยไม่ได้ใส่จุดเดียว ติดตามมึงครับผม เมื่อยเฝ้า ใส่แบบเฝ้าครับ เอาเดี๋ยวพ่อกันย้ำมือเศร้าพุ่นละพี่น้อง น้ำก็ยังไหลอยู่เด้ โอ้เสียงรถมา บางทีก็มาใส่บ่ค่อยถือครับ แต่ว่าฟังทางนี้นี่พอมีอยู่เดี๋ยวทำมาลุ้นกันมื้อเช้า คือบ่คือจังไหนกะ ตีห้าครึ่งหมดแล้วครับ มาเมืองผลงานกันคือเก่าเด็กๆพี่น้อง กดติดตามไว้ครับพ้อกันยามเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับตีห้ากว่าๆ ตีห้าครึ่งอะคือเก่าแล้วครับผม เฮ้ยหนาว เฮ้ยอากาศเย็นๆครับผมใกล้สิปีใหม่แล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ สิได้ใส่แงบข้ามปีแล้วครับปีนี้ เอ้ย หลังแดกเข้ามาเบิ่งพี่น้องครับบ่เถียกเลย ใช้ไว้ข้างถนน เฮ้ย หมายนี่ไหม เออหนาวครับ พุ่นหลังหนึ่งอยู่ในพุ่น เอ้ย ไปยากทำได้นี่ โอ้ยบ่ถือครับพี่น้อง เอียงไปบ่เห็นมีหยังเลย แม่นบ่น้อหม้องนี้ บ่มีกบ เอ้ยบ่มีกบอ่ะ แถวนี้ สองหลังบ่ถือพอตัว เอ้า บ่เป็นหยัง มีลุ้นอีกหลายอยู่ มาลองเบิ่งอยู่นี่ซื่อๆเด้อครับนี่ ลุยน้ำใส่ยากพร้อมไหม นี่หม้องใส่หนู ใส่ยามใดบ่ถืกจักเที่ย ไปครับ ว่ามันเห็นกบถืกนะครับตัวหนึ่ง เอ้ย อุ๊ย หลายตัวตัวนี้ มันตัวเดียว มา มาแล้วครับ สองแต้ม หลังแรก <laughs> โอ้ย เออหลังนี้บ่มี โอ้ย แง้บทะลุครับผม เบิ่ง โอ้ยสิมีได้จั่งใด แง้บทะลุอีกแล้ว โอ้ย มันเก่านะครับ กบใหญ่เข้ามันก็ แตกจั่งซี้ล่ะ เออ หลังนี้เข้าอยู่ครับ ตัวหนึ่ง โอ้ย แง้บทะลุนี่ศูนย์แท้เด้พี่น้อง ตัวหนึ่งครับผมหลังนี้ มันดันออกนี่ศูนย์ศูนย์ เออ ในการนี่ดอกสองตัวหรอ สี่หลัง สามตัว บ่เป็นสอง หลังนี้ เป็นทรงดิโอ้ เหมือนเป็นทรงดินดิน จักตัวครับ อุ้ยอุ้ย โอ้ตัวงามครับ สองตัว สองตัว อากาศบ่หนาวมันก็เริ่มกลับมาเข้าอีก ว่าเรื่องกบมันบ่หมดนะครับ หลาย ผู้เขาใส่ขายก็เริ่ม ได้หลายแล้ว เพิ่นหาขาย เขาใส่เบ็ดเอาครับช่วงนี้ แต่ละเงียบเฮา พี่น้อง คนนี้ หลง ชึบ โอ้โห โอ้โหคือหลายแต่ อุ้ย สามครับผม อ่าสี่นะแม่ สามแต้มครับ หลังละสองหลังละสามแค่เนี้ย สามแต้มนะครับเนี่ย ถ้ามาใส่ช่วงหนาวๆบ่เข้านะครับแถวนี้ นี่กบหลาย เจ็ดแปดตัวแล้วจ้ะ ฮ่าฮ่า ไปครับ เงียบเฮายังมีอีกหลาย ยังมีอีกเยอะ เสียงสนูวาวผู้ใดผู้ดังขี้ร้ายขี้ร้าย บ่คือเสียงธนูพ่อน้อยเอาโลด เห็นว่าเฮ็ดดีๆนะก็ บ่ได้ <laughs> สนูวาวบ่เรียกสนูวาว ดังอยู่เหมือนขึ้นเอาโลด กระสอบไว้นี่ละคานถือยางไปครับ ไป ลุยกัน น้ำแห้งน้ำขอนล่ะ ปีนี้ก็สิคือสิได้ ใส่แง้บข้ามปีแล้วครับ พี่น้อง เอา เอาพี่ มิดแท้ โอ้ยบ่ถือแค่นี้ เอามีอยู่ อ่า ตัวหนึ่งอยู่ ตัวหนึ่งอยู่ครับ ถิ่มไว้นี่ก่อน หลังหนึ่งอยู่พี่ โอ้โห หลังนั้นเห็นแล้ว เห็นดินแล้ว กบน้อยดิ คือดินคักแต่ กบน้อย ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวน้อยสามโอ้ ตัวน้อยนี่น้อยอีหลีเด้อครับ บ่ใหญ่นะครับ ทำเขียดโม่นี่สามตัว โอ้ยพลาดหม่องนี้พลาดแค่หลังที่ ทะลุออกไปครับ ผู้อีกหลังหนึ่งอยู่แก่นั่นบ่ได้ เหยียบลืมตัวนี้ เนี่ย หลังหนึ่งตัวหนึ่ง หลังหนึ่งซี่ผมเนี่ยนี่ เอาตัวน้อยครับ เฮ้ยหนาว สี่หลังครับ สี่หลังสุดท้ายห้าหลัง นี่หลังหนึ่งอยู่แก่นี่ว่าได้ เหยียบลืมครับ เหยียบมันไปเลยเดี๋ยวบางหันนี่ อ่ะเข่าครับผม บ่รอดบ่รอด นี่ โอ้ยว่าตัวเดียวได้กินปลาจนหมดนี่ อู้ตัวงามครับ เขาเขาทาอยู่ เขาทา น่ะเข่าสู้หลังครับอยู่นี่ ไปครับพี่น้อง สี่หลังสุดท้ายครับผม ไปครับ มีกบสำบอยอยู่นี่ น้ำน้อยๆอ่ามีอยู่ครับผมมีอยู่ อ๋อมีแต่กบน้อยครับผม เออกบน้อยบักหลายครับพี่น้องครับ กบน้อยหาตัว มันมาจะใส่ล่ะหลายแท้ <laughs> นี่หลังหนึ่ง โอ้ปลาขวัญตัวนี้ โอ้โหหลังนี้ก็เข้าหลายครับผม เอาปลาขวัญใส่นี่ก่อน มีหลังนี้ไหม นี่ตัวแค่นี้ครับ หลังละหาเลยครับพี่น้องนี่ สองหลังนี่ น้ำควันๆนี่ ว้ากบเริ่มควันเหรอ เข้าหลังละหาครับตอนตัวมันใหญ่ สองหลังนี่สิบตัวเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ รุ่นนี้เขาไงบ่เป็นนะครับเนี่ยน้อยๆจังสิ เดี๋ยวสินับให้เบิ่งตอนที่ สินับแบบนับสู้โตครับ <laughs> รับรองว่าได้หลายแท้คลิปนี้ หลังละหาแล้วนี่ไหมสองหลัง สองหลังนี่ก็สิบแต้มเหมือนตัว ไหนครับสองหลังสุดท้ายอยู่นี่ ใกล้ ชึบ ไปครับ ใส่ไว้นี่ ติดหน้ากล้องจังหน่อย โอ้ยมีบ่เนาะนี่คือเป็น อ่ะมีอยู่ ตัวหนึงละวะนี่ ตัวท่อหนึ่งโป้มือนี่โอ้สองหุ่นตัวนี่ ครบน้อย โอ้ยหน่อยอีหลีเด้พี่น้องครับ น้ำน้อยๆไม่ได้กบหน่อยเลย เลี้ยงใส่แถวนี้หรอก ลากกบตัวน้อยๆดีกว่า ไปปน อุ้ย เตะถุงมานลมซ้ำ หลังสุดท้าย ในสางครับผม กาเอาของใหญ่ล่ะถ้าได้สั่ง โอ้โห ดิ้นแห้งแท้ ตัวหนึ่งครับผม บ่ใหญ่ทำ บ่ใหญ่ปานใดทำ มึงยาก ถ้าได้เถียกน้ำ แงบมู่นี่ เถียกน้ำเหลียวมาเห็นเลยนะครับ <laughs> ตัวหนึ่งครับผม เอาเรียบร้อย หมดแล้วครับ ที่ประมาณอยู่ วันพลาดสามหลังนะพี่น้องครับ หลังหนึ่งง่าทะลุ สองหลังแรกที่ยามบ่ถือก นอกนั้นก็เข่ามัดสู่หลัง ไปครับ ได้ก็ไปนับผลงานกันบาทอยู่เฮียนเท่าพุ่นละ ไป แจ้งแล้วพี่น้องครับตาม กล้องมันเหลียวบ่เห็น นี่ตานี่แจ้งเลยเลย พอสิแล้วพอสิเหลียวเห็นแล้ว เจอกันอยู่เฮือนครับบาทแจ้งแจ้งครับ นับไปเมื่อว่าสิได้ยักแต้ม มาครับผม มานับผลงานกันเฮ้าบานนี่ พลาดสามหลังครับเขาสิบเอ็ด หลังแรกสองโตหน่อยๆครับผมนี่ เห็นไหมครับ กบน้อยสองแต้ม หลังนี้ตัวหนึ่งครับผม ได้สั่ง สาม โอ้ยกบหน่อย สี่ครับหลังนี่สี่ สี่เป็นสามเป็นเจ็ด โอ้หลังนี้หนึ่งครับผม แปด หลังนี้หนึ่งเก้า โอ้หลังนี้เอเลยครับ หาครับหลังนี้ หาตัวด้วยครับ สิบสี่ สิบสี่เต็ม เออหลังนี้ก็หลาย หาครับผมสิบเก้า หน่อยใหญ่นับเบิดได้ครับเนี่ย ซ้ำเขียนที่โมผมก็นับ หลังนี้สาม ยี่สิบสอง หลังนี้สองตัวงามเลยครับนี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบห้าตัวหนึ่งครับ พลาดหลังนี่ มีปลาเข่ง ยี่สิบห้า พลาด หลังนี้สองครับเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดแต้ม หลังใดนองาเปิดมา หลังนี้แท้พี่น้องครับนี่หลังนี้ เห็นเปิดออกมาอยู่ลักษณะนี้ ซ่อม ยี่สิบเจ็ดแต้มครับผม สิบสี่หลัง ถือว่าเขาคักอยู่ มือนี้ โอ้โห รุ่นน้อยๆ น้อยๆหลายตัวอยู่ครับนี่ โอ้ บ่มีหม่องปล่อยหรอครับผมปล่อยแหละ คือเดี๋ยวไปป่นล่ะครับนี่ป่นกบหน่อย ใส่บักพริกดิบ แซ่บ โอ้รุ่นใหญ่เขาก็มีซุมือคือเก่า นี่ ครับผม งามๆใส่สวยๆ ยี่สิบเจ็ดแต้ม มือแรงใส่แถวๆเก้าแหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าติดตามกันมึงสิไป สิไปหม่องมัน เห็ดรอบผมแตก หลายๆเที่ยล่ะไปดักแก่นั่นมึง เป็นยังไง เอา ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์ล้างใจในเด้อครับผม ใกล้สิปีใหม่เหรอมืออื่นมือฮื้อนี่ จังไดกะ ขอให้พี่น้อง มีความสุขกันสู่ทุกคนล่ะเนาะ โชคดีปีใหม่เดี๋ยวมื้ออื่น ลุยต่อครับผม มาตรฐาน แจ๋ว ยี่สิบเจ็ดแต้ม